หม้อหุงข้าวชาร์ปคอมพิวเตอร์ไรซ์ระบบ Direct Access กดเพียงปุ่มเดียวได้เมนูที่ต้องการ
ถึงเวลาความอร่อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเชฟไฟฟูคนเดิมค่ะ ไฟฟูขาวันนี้มีอะไรมาทำให้เราทานคะ
วันนี้นะคะเราจะมีเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝ้ายเห็นคนกำลังอินเทรนด์เรื่องสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ
อืมใช่เดี๋ยวนี้นะ กินอะไรก็ต้องระวัง เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กๆเนี่ยอะไรขายข้างทางแล้วก็ซื้อกินเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้รู้มากขึ้นมลภาวะมันมากขึ้นกินอะไรต้องระวังจริง
ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาทำเมนูข้าวปลานึ่งเก๋ากี้ค่ะ แค่ฟังชื่อก็สุขภาพดีแล้วใช่ไหม
ๆอ๋อเก๋ากี้เนี่ยเคยได้ยินว่ามันมีสรรพคุณช่วยเรื่องสายตาใช่ไหมของคนจีน
ถูกต้องค่ะและเมนูที่จะทำในวันนี้นะคะ
อืม
เราจะทำด้วยหม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์คอมพิวเตอร์ไรซ์ค่ะ
อืม
เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยฟลอยล์อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ
มาช่วย
เอานี้ลงไปก่อน แล้วก็อันนี้ผสมด้วยกันค่ะ
อ่า
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ราดให้ทั่วเลยค่ะ ส่วนตัวข้าวนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนี่เราให้ดูก่อน นี่จะเป็นที่เราจะใช้นึ่งไปพร้อม ๆกัน
ค่ะ
อันนี้ข้าวเราก็ซาวน้ำนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นให้เสด็จ ก็ใส่ส่วนที่เหลือนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีขิงแก่กระเทียมนะคะ น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำไปที่ระดับขีดที่ 3 นะคะ
แล้วปลาล่ะคะฝ้าย
นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนของปลาเราจะใส่ในตะแกรงนึ่งค่ะ
อ๋อนี่คือสามารถนึ่งปลาไปพร้อมๆกับการหุงข้าวได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ เป็น two in one เลย เสร็จแล้วนะคะ
เร็วมาก
นี่ แล้วนี้นะคะแล้วก็มีเคล็ดลับของปลามาฝากด้วยสำหรับคนที่กลัวปลาเหม็นคาวหรือว่าเนื้อปลาเละนะคะก็แค่ให้ทาด้วยน้ำส้มสายชูหรือว่าเกลือค่ะ
อืม
ที่ตัวปลาแล้วก็ล้างออกแค่นี้ก็ไม่เหม็นคาวแล้วก็ไม่เละแล้วค่ะ
อืม แค่นี้เองเนาะและจริงๆเมนูวันนี้ดูยุ่งยากนะแต่ว่าทำจริงๆง่ายนิดเดียวเองแค่ปุ่มเดียวนะก็สามารถทำเมนูที่เราต้องการได้แล้วและยังสามารถปรับรสหรือว่าเพิ่มระยะเวลาการปรุงอาหารได้ด้วยนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นที่เอิงชอบมากคือเรื่องการทำความสะอาดค่ะการทำความสะอาดเนี่ยง่ายมากเพราะว่าฝาด้านในแล้วก็ช่องระบายไอน้ำเนี่ยสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายโอ้โหสะดวกสบายขนาดนี้นะคะเหมาะกับชีวิตแบบ
แค่นี้เองค่ะ ค่ะ
modern living อย่างเราจริงๆค่ะ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
ค่ะ
นี
โอ้โหหน้าตาดีมากแต่อยากดูข้างล่างด้วยข้าวของเราเป็นยังไงเฮ้ยแจ๋วมาก
่เป็นยังไงบ้าง ได้เลยค่ะ เป็นยังไงล่ะ
แจ๋วมาก โอ้โห ควัน
อืม
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
หอมเนาะ
โอ้ยหอมมาก
เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานกันดีกว่า
เสิร์ฟดีกว่า
ดูเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอะเหมาะกับครอบครัวนะคะฝ้ายว่าเมนูนี้
ใช่ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยกลับไปทำให้สามีทานดีกว่า
โอ้ย
วางไว้อย่างนี้เนี่ยตอนแบบทำงานกลับมาเหนื่อยๆเอ้ยได้ข่าวว่ามีแล้วค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะ
อยากมีบ้างอ่ะ
ถ้าอยากได้สูตรนี้ค่ะ เข้าไปได้ค่ะที่ www.thaicity.co.th นะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบการทำ DIY การทำอาหารแบบฟิวชั่น หรือว่าการตกแต่งอาหารบนจาน หรืออยากจะเข้าไปพูดคุยในบล็อกนะคะ สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ www.sharpvclub.com ส่วนใน Facebook ของ Sharp V Club ตอนนี้ก็มีเกมมาให้ร่วมสนุกกันค่ะ แค่เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Sharp V Club เพียงแค่เลือกเมนูที่คุณผู้ชมโดนใจนะคะ แต่ว่านำมาเปลี่ยนชื่อให้เก๋ไก๋ขึ้นค่ะ ก็ลุ้นรับของรางวัลไปเลยค่ะ